الحمد لله.
สนับสนุนโดย
الحمد لله.
ร้าน muangpla จตุจักรสอง มีนบุรี
الحمد لله.
ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง แปด เก้า สี่ สี่ศูนย์ ร้านหนองจอกอควาเรียม
الحمد لله.
ใกล้สุเหร่าหะยีมีนา หนองจอก ศูนย์ สอง เก้า แปดแปด
الحمد لله.
สาม ศูนย์ สี่ เจ็ด
และกลับมาที่ช่วงสุดท้ายของรายการของเรานะครับ นั่นก็คือช่วงของท่องไปบนหน้าแผ่นดิน วันนี้ยังอยู่ที่นิวซีแลนด์และเป็นเทปสุดท้ายของนิวซีแลนด์แล้วล่ะครับ ท่านผู้ชมจะได้พบกับศูนย์แอนตาร์กติกนานาชาติ ที่จะทำให้เรานั้นได้เหมือนไปสัมผัสอยู่ที่ขั้วโลกใต้โดยที่เราไม่ต้องเดินทางไปถึงที่นั่น จะได้เห็นทั้งนกเพนกวินนะครับ และการอยู่กับอากาศหนาวๆจัดๆนะครับที่ขั้วโลกใต้ และความสนุกอีกอย่างหนึ่งที่ฮะดีอับดุลรอชีดทุวศิลป์จะพาเราไปพบนั้นนะครับ ก็คือต้นกำเนิดอยู่ที่นี่นั่นเอง นั่นก็คือการกระโดดบันจี้จัมป์ที่แพร่กระจายขยายออกไปทั่วโลกนะครับ ซึ่งการกระโดดบันจี้จัมป์ที่นี่นะครับมีหลากหลายรูปแบบให้เราได้เลือก จะเป็นอย่างไรนั้นเชิญติดตามรับชมกันได้เลยครับ
أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله.
لله. الحمد لله. الحمد لله.
สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนนิวซีแลนด์ สองกิจกรรมที่พลาดไม่ได้ ก็คือการเข้าชมศูนย์แอนตาร์กติกนานาชาติ และการกระโดดบันจี้จัมป์ ดังนั้นสัปดาห์นี้ฮัจญีอับดุลรอชีดทุวศิลป์กับแซะมานะสกุลดี จึงไม่พลาดที่จะพาผู้ชมทุกท่านไปสัมผัสกันครับ
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة.
มาเริ่มกันที่ศูนย์แอนตาร์กติกนานาชาติกันก่อนครับ ศูนย์แอนตาร์กติกนานาชาติตั้งอยู่ในเมืองไครสต์เชิร์ช การมาเยือนที่นี่นับเป็นประสบการณ์การท่องเที่ยวที่ยอดเยี่ยม ที่นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับความตื่นเต้น และหนาวสั่นในการจำลองสถานการณ์สำรวจขั้วโลกใต้ ดินแดนแห่งหิมะและน้ำแข็ง ดินแดนที่ยากเหลือเกิน ที่เราจะเดินทางไปถึงด้วยตัวเองจริงๆ
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان.
ศูนย์แอนตาร์กติกนานาชาติเปิดให้บริการทุกวัน โดยเปิดให้บริการตั้งแต่ เก้าโมงเช้า หลังจากซื้อตั๋วแล้วนักท่องเที่ยวก็จะได้เข้าไปสัมผัสกับประสบการณ์ที่หนาวที่สุด เพราะห้องจำลองในศูนย์แอนตาร์กติกนานาชาตินี้ จะจำลองสภาพบรรยากาศของขั้วโลกใต้มาไว้ที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิที่ลดลงไปจนถึงจุดเยือกแข็ง และลมหนาวพัดแรงเหมือนอยู่ในทวีปแอนตาร์กติก แต่นักท่องเที่ยวก็ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะทางศูนย์แอนตาร์กติกนานาชาติ มีการจัดเตรียมอุปกรณ์และเสื้อชูชีพสำหรับการเข้าชมไว้พร้อมสำหรับนักท่องเที่ยวทุกท่านครับ ประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นอย่างหนึ่งในการเข้าชมศูนย์แอนตาร์กติกนานาชาติ ก็คือการนั่งรถที่จำลองสภาพภูมิประเทศของทวีปแอนตาร์กติก นักท่องเที่ยวจะสนุกสนานไปกับความหวาดเสียวและตื่นเต้น เพราะต้องโดยสารอยู่บนรถ ที่จะต้องเจอกับอุปสรรคและการขับขี่เหมือนอยู่ในขั้วโลกใต้ ไม่ว่าจะเป็นโค้ง การขึ้นและลงเนินเขา หรือแม้กระทั่งการขับรถผ่านสะพานรอยแยกในน้ำแข็งบนภูเขา
الحمد لله الحمد لله الحمد لله.
ส่วนกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์ของศูนย์แอนตาร์กติกนานาชาติก็คือ นกเพนกวิน ซึ่งนอกจากการเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์นกเพนกวิน ที่ประกอบไปด้วยนิทรรศการเกี่ยวกับนกเพนกวินและสัตว์ในขั้วโลกใต้ ยังมีสตาฟของบรรดาสัตว์ในทวีปแอนตาร์กติกอีกด้วย และหากมาที่ศูนย์แอนตาร์กติกนานาชาติแล้ว มาดูแค่นกเพนกวิน สตาฟ ก็ถือว่ายังมาไม่ถึงครับ เพราะที่นี่มีนกเพนกวินตัวเป็นๆให้เราได้ดูชมอีกด้วย นอกจากจะมีนกเพนกวินจำนวนมากแล้ว นกเพนกวินในศูนย์แอนตาร์กติกนานาชาติ ยังเป็นนกเพนกวินที่ผ่านการฝึกอบรมมาอย่างดี ทำให้นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่ จะได้รับชมการแสดงน่ารักน่ารักของเหล่านกเพนกวินแห่งขั้วโลกใต้กันอย่างหนำใจ การเข้าชมศูนย์แอนตาร์กติกนานาชาติ จะทำให้เราได้เห็นอย่างเต็มตาว่า อากาศที่ว่าหนาวแสนหนาว จนมนุษย์หรือสิ่งมีชีวิตแทบจะมีชีวิตอยู่ไม่ได้นั้น อัลลอฮ์ก็ได้ทรงสร้างและออกแบบให้มีสัตว์ที่อยู่ในสภาพบรรยากาศแบบขั้วโลกใต้ และสิ่งนี้ก็นับเป็นเรื่องง่ายดายมากสำหรับเอกองค์อัลลอฮ์ผู้ทรงสร้างทุกสรรพสิ่งบนชั้นฟ้าและแผ่นดิน
وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير.
และพระองค์คือผู้ทรงสร้างบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินด้วยความจริง และวันที่พระองค์ตรัสว่าเจ้าจงเป็นขึ้น แล้วมันก็จะเป็นขึ้น พระดำรัสของพระองค์คือความจริง และอำนาจทั้งหลายนั้นเป็นของพระองค์ ในวันที่จะถูกเป่าเข้าไปในแตร พระผู้ทรงรอบรู้ในสิ่งเร้นลับ และในสิ่งเปิดเผยและพระองค์คือผู้ทรงปรีชาญาณ ผู้ทรงรอบรู้อย่างละเอียดถี่ถ้วน และกิจกรรมในทริปการท่องเที่ยวที่ถือว่าเป็นที่สุดของที่สุดในนิวซีแลนด์ ก็คือการกระโดดบันจี้จัมป์ เพราะนิวซีแลนด์คือต้นกำเนิดของการกระโดดบันจี้จัมป์ ซึ่งต่อมาบันจี้จัมป์ก็ได้กระจายไปทั่วโลก และถึงแม้ปัจจุบันจะมีการกระโดดบันจี้จัมป์ทุกหนทุกแห่งทั่วโลก แต่คนทั้งโลกก็ยังต้องมุ่งหน้ามาที่นิวซีแลนด์ เพื่อสัมผัสกับการกระโดดบันจี้จัมป์ชั้นยอดที่นี่ เพราะการกระโดดบันจี้จัมป์ที่นี่นักท่องเที่ยวที่แสวงหาความท้าทาย จะได้สัมผัสกับความงดงามของภูมิทัศน์ และความเร้าใจในการค้นคิดวิธีกระโดดไม่ให้เหมือนใคร ที่นิวซีแลนด์นี้มีแม้กระทั่งการกระโดดบันจี้จัมป์ตอนกลางคืน นิวซีแลนด์จึงเป็นเสมือนบ้านของบันจี้จัมป์ที่นักผจญภัยทั้งหลายจะพลาดไม่ได้อย่างสิ้นเชิง หลายคนจึงขนานนามนิวซีแลนด์ว่าเป็นบันจี้แลนด์
อ้าวดีอ่าจ้าจ้าโอ้ยเกือบถึงเลยอ๋อไม่ถึงเลย
การกระโดดบันจี้จัมป์นั้นที่จริงแล้วเป็นกิจกรรมสำคัญในชีวิตของชาวกีวี ชาวพื้นเมืองดั้งเดิมในนิวซีแลนด์ บันจี้จัมป์เป็นการแสดงออกถึงความเป็นลูกผู้ชายของชนเผ่ากีวี โดยจะเป็นการกระโดดจากที่สูงตั้งแต่ สามสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เมตร แต่ในปัจจุบันจะมีการใช้แถบยางลาเท็กซ์เหนียวผูกติดไว้กับตัวของนักกระโดด หรือไม่ก็ผูกติดไว้ที่ข้อเท้า จากนั้นก็ให้กระโดดลงไป ไม่ว่าจะเป็นการกระโดดจากสะพานหรือจากหน้าผา หรือจะเป็นที่สูงแบบอื่นก็ได้ โดยด้านล่างมักจะเป็นน้ำ กระโดดลงมาพอให้ร่างกายได้เปียกเล็กน้อย เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีการ สำหรับการกระโดดบันจี้จัมป์ที่เปิดให้บริการสำหรับนักท่องเที่ยวนั้น เกิดขึ้นครั้งแรกที่เมืองควีนส์ทาวน์ในนิวซีแลนด์นี่เอง ปัจจุบันควีนส์ทาวน์จึงกลายเป็นเมืองหลวงของการกระโดดบันจี้จัมป์ โดยมีจุดดีๆให้กระโดดถึง ห้า จุด ราคาค่ากระโดดแต่ละครั้งอยู่ที่ แปดสิบถึงสองร้อย เหรียญ ซึ่งมักจะรวมทั้งเสื้อทีเชิ้ตและประกาศนียบัตรด้วย และสำหรับบางแห่งก็อาจมีการถ่ายวิดีโอไว้ให้ด้วย
الحمد لله الحمد لله الحمد لله.
สำหรับการกระโดดบันจี้จัมป์สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือการชั่งน้ำหนัก เพื่อนำไปคำนวณน้ำหนักตัวให้พอดีกับความยาวของเชือกที่เราจะใช้กระโดด จากนั้นหลังจากรอคิวที่ต้องรอถึง สองถึงสาม ชั่วโมง นอกจากจะไปแต่เช้าตรู่ เมื่อถึงคิว เจ้าหน้าที่จะนำอุปกรณ์มามัดขาทั้งสองข้างให้แน่นหนา และตรวจสอบจนมั่นใจว่าเชือกจะไม่หลุดออกจากเท้าเมื่อกระโดด ขณะเตรียมกระโดดนักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่เบื้องหน้า เป็นอากาศธาตุไกลสุดลูกหูลูกตา เบื้องบนเป็นแผ่นฟ้าสีครามสวยงาม ส่วนเบื้องล่างก็คือลำน้ำเขียวมรกต ส่วนสองข้างของลำน้ำก็เป็นหินแคนยอน มีไม้พุ่มขึ้นแซมเป็นจุดๆ ด้านล่างจะมีเรือยางลำเล็กๆของเจ้าหน้าที่จอดเทียบท่าไว้สำหรับรอรับนักท่องเที่ยวตอนที่กระโดดลงไปแล้ว
อ้าว ดี มาชาอัลลอฮ์โอ้ยเกือบถึงเว้ยอ๋อไม่ถึงเลย
กิจกรรมผาดโผนเสี่ยงตายในประเทศนิวซีแลนด์มีมากมายหลายชนิด การกระโดดบันจี้จัมป์ก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่การที่กีฬาเอ็กซ์ตรีมในนิวซีแลนด์ยังคงได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั่วโลก ที่มาแสวงหาความท้าทายในนิวซีแลนด์ แม้ว่ากีฬาแต่ละอย่างจะนับได้ว่าเป็นกีฬาท้าทาย ส่วนหนึ่งเป็นเพราะการปฏิบัติตามกติกาที่ออกแบบมาอย่างดี จึงทำให้นักท่องเที่ยวมั่นใจได้ในความปลอดภัย จะว่าไปแล้วการกระโดดบันจี้จัมป์ก็ไม่ต่างอะไรกับชีวิตมนุษย์ อัลลอฮ์ได้ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมา พระองค์ก็ทรงเมตตาเหล่ามวลมนุษย์ ด้วยการส่งคัมภีร์อัลกุรอานมาเป็นกติกาชีวิตให้กับมวลมนุษยชาติ เพื่อให้พวกเขาปลอดภัยจากการหลงผิด และในคัมภีร์เล่มนี้ก็ชี้ทางว่าเราจะเป็นบ่าวที่ขอบคุณได้อย่างไร
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
แน่นอนยิ่ง อัลลอฮ์นั้นทรงมีพระคุณแก่ผู้ศรัทธาทั้งหลาย โดยที่พระองค์ได้ทรงส่งรอซูลคนหนึ่งจากพวกเขาเองมาในหมู่พวกเขา โดยที่เขาจะได้อ่านบรรดาโองการของพระองค์ให้พวกเขาฟัง และจะทำให้พวกเขาสะอาด และจะสอนคัมภีร์ และความรู้เกี่ยวกับข้อปฏิบัติในบัญญัติศาสนาแก่พวกเขาด้วยและแท้จริงเมื่อก่อนนั้น พวกเขาเคยอยู่ในความหลงผิดอันชัดแจ้ง สัปดาห์หน้ารายการท่องไปบนหน้าแผ่นดิน ช่วงท่องไปบนผืนน้ำ จะพาไปดูวิถีชีวิตของคนเผาถ่านกันต่อครับ กับบทบาทที่เขาไม่เคยละทิ้ง ส่วนท่องไปในโลกของเด็ก เด็กๆยังคงสร้างความปวดเศียรเวียนเกล้าให้กับเจ้ากระต่ายเหมือนเดิมครับ พร้อมกับภารกิจใหม่ๆของพวกเขา ปิดท้ายด้วยการท่องไปบนหน้าแผ่นดิน ที่คราวนี้กลับมาประเทศไทยแล้วครับ เราจะไปกันที่บ้านไร่พรสวรรค์ รีสอร์ทบ้านดินที่ราชบุรีครับ
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
กลับมาพบกับเราสองคนนะครับในช่วงสุดท้ายของรายการในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราจะมานำเสนอสิ่งดีๆให้กับท่านผู้ชมนะครับ
ครับผม
วันนี้บางยามันนะฮะมีอะไรนำเสนอกับท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับจะนำเสนอเป็นมอเตอร์ไกด์นะครับ
นี่เลยตัวนี้เลยนะฮะ
เครื่องตัวนี้นะครับผมมอเตอร์ไกด์นี่จะเป็นเครื่องเครื่องเรือนะครับขนาดเล็กสำหรับเข้าหมายตกปลาหรือว่าใช้กับเรือขนาดเล็กนะครับ
อืม ครับ
ตัวนี้จะเป็นน้ำอ่าเป็นขนาดอยู่ที่สามสิบสี่ปอนด์นะครับผม
อืม
ครับก็ติดเรือขนาดเล็กได้แล้วก็เข้าหมายตกปลานะครับใช้กับแบตเตอรี่รถยนต์หรือว่ารถปิกอัพธรรมดาเนี่ยครับมีขั้วต่อแล้วก็สำหรับตัวนี้นะครับก็มี
อืม
อ่าเป็น ห้า เกียร์เดินหน้านะครับ แล้วก็จะมี สอง เกียร์ถอยหลัง
อืม
ครับแล้วก็จะมีอ่าไฟบอกกำลังแบตแบตเตอรี่ด้วย เวลาใช้งานเราจะได้รู้ว่าแบตจะหมดหรือยัง
ครับ
ก็จะได้รีบกลับเข้าหมายก่อนนะครับ
ครับ
กลับเข้าฝั่งก่อน
อืม
ครับสำหรับ
ก่อนที่แบตจะหมดซะก่อน
ใช่ครับผมครับสำหรับตัวนี้เราก็อ่านำเสนอสำหรับลูกค้าทีวี YATEEM นะครับผม
อืม ครับ ครับ
ลดราคาพิเศษให้อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย บาทครับผม
อืม สี่พันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับผมครับ ครับ
แล้วก็สนใจติดต่อมาที่
ครับก็สนใจติดต่อครับมาที่ ดับเบิลยู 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 muangpla ดอท คอม นะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์
ครับ
ศูนย์ สอง เก้า แปด แปด สาม ศูนย์ สี่ เจ็ด ครับ
ครับผมก็อย่าลืมติดต่อกันมานะครับ
ครับผม
วันนี้เราสองคนต้องลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ
ครับ ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله.